หนังสือเสียงเรื่องเจ้ารัตติกาลแผ่นดินเถื่อนเยี่ยกวนประพันธ์นอนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่แปดตอนเหตุการณ์ผันแปร ฉีป๋ออีนำกำลังรุดไปยังห้องทำงานของขุนนางเตี่ยนซื่อเย่เสี่ยวเทียนกำลังวางมือลงบนหัวเข่าเบิ่งตาจ้องมองประตูห้องเย่เสี่ยวเทียนไม่เข้าใจว่าระหว่างนี้ตนเองเป็นไรไปคล้ายกับทุกวันมีกำลังวังชาที่ปลดปล่อยไม่หมดโดยเฉพาะตอนเดินถนนสายตามักจ้องจับที่หญิงสาวสะครานโฉมถึงแม้ว่าชายหนุ่มนิยมความงามแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเช่นนี้ไม่ปกติอยู่บ้าง เมื่อวานที่บ้านเรือนราษฎรหลังหนึ่งเกิดคดีฆ่าคนตายสามีที่ทำหน้าที่ขนส่งสินค้ากลับบ้านก่อนกำหนดสองวันพอกลับถึงบ้านเห็นภรรยากับชายชู้นอนเปลือยเปล่าบนเตียง ร่วมรักกันกลางวันแสกๆยามโกรธแค้นจึงทำร้ายชายชู้ถึงแก่ความตายเย่เสี่ยวเทียนนำกำลังรุดไปยังที่เกิดเหตุเห็นสตรีสาวที่มีรูปโฉมโนมพรรณอยู่หลายส่วนถูกสามีใช้แส้ฟาดโบยร่างที่เปลือยเปล่านั่งยองๆร่ำไห้อยู่ที่มุมห้องเมื่อสายตาเหลือบเห็นร่างที่ขาวโพลนประกอบด้วยเส้นโค้งเส้นเว้าใต้ร่างกลับกลายเป็นกบที่พองตัวขึ้นตัวหนึ่งยังดีที่เขาสวมชุดยาวหลวมกว้างเย่เสี่ยวเทียนรีบใช้ดาบปิดบังอยู่เบื้องหน้าจึงไม่แสดงความทุเรศออกมา เย่เสี่ยวเทียนไม่เคยนึกระแวงสงสัยว่าน้ำแกงที่น้องสาวตะวันตุนให้เขารับประทานอยู่ทุกวันมีปัญหายังเข้าใจว่าตนเองอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์แต่ไม่มีช่องทางระบายออกจึงเกิดไฟหยางสุมสวง เนื่องเพราะเขาช่วยเหลือซูสวินเทียนรอดพ้นจากคดีฆ่าคนถึงแก่ความตายซูสวินเทียนมักเลี้ยงดูเขาทุกครั้งเขาเข้าใจว่าคุณชายเสเพลที่นิยมสุรานารีนี้ พอดื่มสุราพอประมาณจะนำเขาไปเที่ยวหอนางลมสุดท้ายหลังงานเลี้ยงซูสวินเทียนจะน้อมส่งเขาขึ้นเขาสร้างความผิดหวังแก่เย่เซียวเทียนยิ่งเย่เซียวเทียนนึกทบทวนดูว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้คาดว่าก่อนหน้านี้ซูสวินเทียนคิดนำเขาไปสถานเริงรมเคยถูกเขาตำหนิตีเตียนเมื่อเป็นเช่นนี้กลับเป็นเขาสำรอกไหมพันธนาการตัวเอง ตอนนี้เขาคิดใคร่ไป จนใจที่หน้าบางไม่กล้ากล่าวจากปาก ที่บ้านกลับมีหญิงสาวชาวแมวที่งดงามนางหนึ่งแต่หลังจากที่ครั้งก่อนเขาไม่อาจยับยั้งชั่งใจแทบจะทำความผิดอย่างมหันต์ตอนนี้เขาพยายามหลีกเลี่ยงจากการอยู่ร่วมกันสองต่อสองเพราะเหตุนี้จึงหลบรอดจากการคิดสัมพันธ์สวาทกัน เย่เสี่ยวเทียนไม่ได้ไม่คิดฟุ้งซ่านต่อน้องสาวตะวันแต่หากว่าครอบครองเรือนร่างของหญิงสาว ก็ต้องรับผิดชอบเส้นทางความรักของเย่เสี่ยวเทียนครุขระนักถึงแม้รักชอบกับเซี่ยอิงอิงกลับเกิดอุปสรรคขวากหนามจึงเฝ้าเตือนสติตัวเองว่า ทางที่ดีอย่าได้แต่ต้องตอแยสตรีเพศไม่เช่นนั้นแรงต้านจากตระกูลเซี่ยจะยิ่งแข็งกล้ากว่าเดิม เย่เสี่ยวเทียนจ้องมองนอกประตูคิดเบี่ยงเบนความสนใจตนเองแต่วัตถุที่วางขาอยู่ดีๆคิดผงกหัวขึ้น สร้างความขุ่นข้องใจแก่เย่เสี่ยวเทียนต้องครุ่นคิด ยามค่ำคืนสมควรติดหนวดปลอมลอบเข้าหอนางโลมสักครั้งเป็นการเปิดบริสุทธิ์ให้กับตัวเองหรือไม่นึกถึงตอนนี้เห็นฉีปออีเดินเข้ามาด้วยสีหน้าระรื่นแจ่มใส คนถ่อยผู้นี้กระทั่งภรรยายังอย่าขาดเหตุใดจึงมีท่วงท่าปลอดโปร่งสบายอารมณ์เช่นนี้คาดว่าคงเข้าออกหอนางโลมปรับธาตุหยินและหยางให้เกิดความสมดุลจึงไม่งุ่นง่านเช่นเราใช่แล้ว หากว่าเราไปเที่ยวสตรีไม่แน่ว่าจะพบกับมัน เย่เสี่ยวเทียนนึกวาดมโนภาพว่าตนเองลับๆล่อๆเข้าหอนางโลมพอดีเจอกับฉีปออีลับๆล่อๆกลับออกมา อดหัวร่อคิกมิได้ฉีปออีเห็นเย่เสี่ยวเทียนหัวร่อออกเสียงต้องยิ้มอย่างเบิกบานใจกว่าเดิมประสานมือเรียกหาว่าเย่เตียนซื่อ เย่เสี่ยวเทียนผุดลุกขึ้นประสานมือตอบกล่าวว่าไต่เท้าเสี่ยนเฉิงให้เกียรติมาไม่ทราบว่ามีคำชี้แนะใดปากกล่าววาจาในใจครุ่นคิดขึ้นหวงสูหลางวงเล็บวีเซลเหลืองสัตว์สี่เท้าที่มีลักษณะคล้ายแมวอวยพรปีใหม่ไก่เจ้าผู้นี้คงไม่มีเจตนาดีฉีปออีหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าเย่เตียนซื่อเรื่องท่านถูกเปิดโปงแล้วเจ้าหน้าที่ในห้องทำงานขุนนางเตียนซื่อเห็นใต้เท้าเส้นเฉิงรุดมาต่างพากันผุดลุกขึ้นพอฟังต้องหันไปมองหน้ากันเย่เสี่ยวเทียนต้องงงงันวูบกล่าวอย่างสงสัยใจว่า เรื่องใดถูกเปิดโปงฉีปออีย่อมทราบว่าเย่เสี่ยวเทียนกระทำเรื่องอันใดแต่ในเอกสารของกรมราชทัณฑ์เมืองนานกิงไม่ได้บอกรายละเอียดเขาย่อมไม่สะดวกกับการให้เย่เสี่ยวเทียนล่วงรู้ว่าตนเองทราบเรื่องคดีความของเขาจึงแค่นหัวร่อกล่าวว่า <laughs> เรื่องใดถูกเปิดโปงท่านย่อมทราบกระจ่างแก่ใจขออภัยยิ่งข้าพเจ้าได้รับคำสั่งกรมราชทัณฑ์เมืองนานกิงให้ควบคุมตัวเย่เสี่ยวเทียนไว้พวกเราจับตัวมันให้กับเรา ผู้คนที่ฉีปออีนำมาล้วนเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานรับใช้เขาก่อนหน้านี้ได้รับสัญญาณจากเขาพอฟังจึงโถมเข้ามาเงื้อคือสวมคอชุดหนึ่งคิดคล้องใส่ศีรษะเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนถึงถอยกายไปหนึ่งก้าวกระชากเสียงว่าฉีปออีเจ้าคิดทำอะไร ฉีปออีเลื่อนมือจับดาบตวาดว่าเจ้าคิดขัดขืนการจับกุมหรือเย่เสี่ยวเทียนสังเกตเห็นดวงตาฉีปออีทอประกายอำมหิตวูบหนึ่ง ต้องใจสั่นสะท้านเขาไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าขอเพียงเขากล้าต่อสู้ขัดขืนฉีปออีจะลงมือปลิดปลงสังหารเขาใต้คมดาบเย่เสี่ยวเทียนครุ่นคิดขึ้นที่แท้เรื่องใดถูกเปิดโปงดูจากท่าทีของมันแสดงว่าบังเกิดความคิดฆ่าฟันจริงๆมันกล้าลงมือฆ่าขุนนางบ้านเมืองคนหนึ่งที่แท้มีข้อถือดีอันใด ยามนั้นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยสองคนสะอึกเข้ามาใช้ขื่อล่ามคอสวมลงบนลำคอเย่เสี่ยวเทียนเย่เสี่ยวเทียนยืนสงบแน่วนิ่งปล่อยให้พวกเขาล่ามพันธนาการฉีปออีเห็นเย่เสี่ยวเทียนงอมือรอรับการจับกุมจึงนึกเสียใจอยู่บ้างครุ่นคิดขึ้นเจ้าผู้นี้รู้สถานการณ์ดีกลับไม่สะดวกกับการลงมือจากนั้นครุ่นคิดพฤติการของเย่เสี่ยวเทียนล่วงรู้ถึงหูขุนนางโซ่ฟูรุ่นปัจจุบันแล้วความผิดฐานล่วงละเมิดข้อห้ามใหญ่ได้เล็กได้หากดำเนินการอย่างเคร่งครัดจะมีโทษถึงประหารหากไม่คิดดำเนินการเพียงส่งหนังสือไปตำหนิติเตียนก็เลิกแล้วกันไปตอนนี้ดูจากความเคลื่อนไหวของใต้เท้าโซ่ฟูแสดงว่าคิดลงโทษเย่เสี่ยวเทียนสถานหนักอย่างนั้นเย่เสี่ยวเทียนคงไม่รอดพ้นจากความตายตอนนี้ให้เขาตกเป็นเฉลยของตนเองจะได้กู้หน้าที่เสื่อมเสียไปกลับคืนมาดังนั้นสะกดความคิดฆ่าฟันลงตวาดสั่งว่าคุมตัวมันไป ข่าวที่เย่เสี่ยวเทียนถูกจับกุมพอถูกส่งมาถึงหมู่ตึกตระกูลเย่ภายในหมู่ตึกถึงกับปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาครอบครัวของเย่เซี่ยวเซิงหลั่งน้ำตาทอดถอนใจในห้องหับหลังประตูทั้งเศร้าสะท้อนใจที่ฟ้าไม่มีทิพยเนตร กลับส่งผู้มีพระคุณต่อครอบครัวของเขาเข้าคุกทั้งประวันลนลานว่ายามใดที่ต้นไม้ใหญ่เช่นเย่เสี่ยวเทียนถูกโค่นล้มลงพวกเขายังมีที่หลบฝนอันใดในห้องโถงรับแขกกลับมีสภาพอีกแบบหนึ่งตรงเทียนจับหนอนพิษจำนวนมากมาจากในป่าเขาแต่เตรียมว่าเย่เสี่ยวเทียนพอเลิกงานกลับมาจะให้เขาฝึกวิชาหนอนคุณไสย พอฟังว่าเย่เสี่ยวเทียนถูกจับกุมคุมขังก็หอบหนอนคุณใสกระปุกหนึ่งเดินออกไปเหมาเว่นจื้อร้องถามว่าผู้เฒ่าตงท่านคิดไปที่ใดตงเทียนเหลียวหน้ามาหยีตาลงกล่าวอย่างเยือกเย็นว่าเราจะเข้าคุกไปช่วยท่านผู้วิเศษน้องสาวตะวันจัดยาบำรุงให้กับเย่เสี่ยวเทียนทุกวี่ทุกวันเห็นสายตาที่เสี่ยวเทียนเกอมองดูนางเริ่มเปลี่ยนไปแฝงแววคิดลุกรานต่อนางจนนางหัวใจเต้นแรงเห็นแน่ชัดว่าเสี่ยวเทียนเกอกำลังจะกระโดดลงในชามใหญ่ของนางนางก็เงื้อมีดซ่อมขึ้นเตรียมรับประทานให้เต็มอิ่มแต่แล้วเนื้ออันโอชะชิ้นนี้กลับถูกฉีปออีจับยัดเข้าคุกจะให้ทนทานรับได้อย่างไรพอฟังวาจาของตงเทียนน้องสาวตะวันก็ชักดาบแมวออกมากล่าวว่าข้าพเจ้าจะตามท่านไปพวกท่านล้วนหยุดไว้หัววินเฟยส่งเสียงตวาดเรียกรั้งตงเทียนกับน้องสาวตะวันไว้เร่งฝีเท้าเข้ามากล่าวว่าพวกท่านร้อนรุ่มอันใดตอนนี้พี่ใหญ่มีความผิดใดมีอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือไม่ล้วนไม่ทราบชัดพวกท่านพอบุกปล้นคุกต่อให้พี่ใหญ่ไม่มีความผิดก็มีความผิดถึงตาย น้องสาวตะวันกล่าวว่าอย่างนั้นทำอย่างไรพวกเราคุ้มกันพี่ใหญ่กลับขึ้นเขาขอเพียงซ่อนตัวบนเขาทั่วทั้งแผ่นดินก็ไม่มีผู้ใดทำอย่างใดมันได้เอ่ยถึงตอนนี้พลันมาเกิดความคิดแวบหนึ่งขึ้นหากว่าบุกปล้นคุกนับแต่นี้ถูกทางการตามล่าเสี่ยวเทียนเกอมิอาจไม่ซ่อนตัวในป่าเขาไม่สามารถออกมาอีกมันยังมีเหตุผลที่ไม่ต้องการเราอีกหรือ หัววินเฟยกล่าวเสียงหนักๆว่า พี่ใหญ่ต้องการให้เป็นเช่นนี้หรือมันยอมซ่อนตัวในป่าเขาไม่ถามไถ่เรื่องของทางโลกอีกหรือ ยังมีคนในครอบครัวของพี่ใหญ่อยู่ที่นครหลวง ท่านไม่กลัวว่าพวกมันจะประสบภัยลามหรือ น้องสาวตะวันงงงันวูบนางกลับไม่ได้นึกถึงข้อนี้มาก่อนหากว่าลามถึงคนในครอบครัวของเสี่ยวเทียนเกอ ยามนั้นท่าทีของนางต้องอ่อนลงกล่าวว่าอย่างนั้นท่านเห็นว่าควรทำอย่างไรหัวหวินเฟยกล่าวว่าการปล้นคุกเป็นแผนชั้นต่ำ ปัญหาเฉพาะหน้าคือ พวกเราควรทำความเข้าใจว่าพี่ใหญ่กระทำความผิดใด จะได้กำหนดแผนการเคลื่อนไหว เหมาเว่นจื้อเดินออกมากล่าวว่าหวินเฟยท่านไม่สะดวกกับการเผยโฉมเราจะออกไปสืบข่าวเองน้องสาวตะวันยืดอกขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้าไปด้วยหัวหวินเฟยผงกศีรษะกล่าวว่าเช่นนี้จึงถูกต้องต่อให้ราษฎรกระทำความผิดถึงตาย ต้องรอให้ถึงฤดูศาสตร์ค่อยประหารอย่าว่าแต่พี่ใหญ่เป็นขุนนางบ้านเมือง ต้องไม่รวบรัดตัดสินคดีพวกท่านออกไปสืบข่าวก่อนหากจะปล้นคลุก หากจะปล้น หากจะปล้นคุกพวกเราก็มีเวลาเตรียมตัวเหมาเว่นจื้อกับน้องสาวตะวันเห็นพ้องด้วยพากันลงจากเขาแยกย้ายไปสืบข่าว นครหลวงประตูเมืองเซวียนอู่ชายฉกรรจ์บึกบึนแข็งแรงหลายสิบคน คุ้มกันรถราขบวนหนึ่งแล่นผ่านประตูเมืองเสวียนอู่ตรงไปยังคฤหาสน์ของขุนนางโซ่ฟู คนเหล่านี้สวมชุดลำลองแต่ดูจากลักษณะท่าทางความเคลื่อนไหวที่พร้อมพรักยามยกมือวางเท้าแฝงกลิ่นอายฆ่าฟัน แสดงว่าพวกเขาเป็นไพร่พลทหารที่ผ่านการฝึกอบรมมา รถราที่พวกเขาคุ้มกันล้วนบรรจุหีบห่อสมควรเป็นของขวัญชนิดต่างๆมีเพียงรถขนาดเบาคันหนึ่งปล่อยผ้าม่านลงคล้ายกับบรรทุกด้วยผู้คน รถขนาดเบาแล่นอย่างช้าๆม่านรถสั่นไหวเล็กน้อยทันใดนั้นปรากฏมือขาวผ่องประดุจหยกข้างหนึ่งยื่นออกมาเลิกม่านรถขึ้น หลังหน้าต่างปรากฏเป็นโฉมหน้าที่งดงามดังกล้วยไม้ กลางพนา เป็นเซี่ยสุยอู่เอง ใบหน้าของเซี่ยสุยอู่สู้ผอมกว่าเมื่อตอนอยู่ที่กุ้ยโจว แต่ก็เปลี่ยนเป็นสุภาพเรียบร้อยกว่าเดิมตาคู่งามกวาดมองดูทิวทัศน์บนท้องถนนที่คุ้นเคยดวงตาทอแววหวนรำลึกถึงและสะท้อนใจ นางใช้ชีวิตที่นครหลวงถึงอายุสิบสามปี ที่นี้รองรับวันเวลาเมื่อวัยเด็กและดรุณแรกรุ่น คนที่นางหวนรำลึกถึง คือคุณหนูมารดายังมีเสี่ยวเทียนเกอล้วนเคยอยู่ที่นี้เสวี่ยซุยอูหลับตาลงเปลือกตา ปิดบังความเศร้าโศกและความคิดถึงในดวงตา เมื่อลืมตาขึ้นใหม่ สองตาก็ขังด้วยประกายน้ำตาชั้นหนึ่งเป็นอันว่าสิ้นสุดแล้วคุณหนูนี่สนิทสนมฉันพี่สาวน้องสาวมารดาที่ได้ให้กำเนิดนางและเลี้ยงดูนางยังมีบุรุษคนแรกที่ผ่านเข้ามาในจิตใจนางล้วนไปจากนาง ไปจากนางตลอดกาลแม่ทัพใหญ่ชิคิดยกนางให้กับใต้เท้าโซ่ฟูนางตอบตกลงสตรีอ่อนแอเช่นนางคล้ายดอกของพืชถูซือ วงเล็บต้นถูซือมีอายุเพียงปีเดียวก้านเป็นเส้นสีขาวเหลืองเส้นเล็กๆตามก้านจะมีอวัยวะดูดสารบำรุงจากพืชชนิดอื่นออกดอกสีขาวเล็กๆส่วนมากจะอาศัยเกาะตามพืชประเภทถั่วเมล็ดใช้เข้ายาใช้บำรุงไต ต้องเกาะอยู่กับต้นไม้ใหญ่จึงจะรอดได้ในที่สุดเป็นอันว่ายุติชีวิตที่ระหกระเหินบอกลาต่ออดีตหลังจากนี้นางเพียงเก็บตัวอยู่ในส่วนลึกของห้องเป็นบุปผาต้นเล็กๆสำหรับให้ไต่เท้าโซ่ฟูเชยชมแต่ผู้เดียว